สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนาย UNEED และหนังที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า One Cut of the Dead One Cut ซอมบี้งับงับงับ เป็นหนังซอมบี้ที่เป็นกระแสไวรัลพูดกันปากต่อปาก จนทำให้ใครหลายคนหลงรักหนังเรื่องนี้ การถ่ายทำแบบ long take ถ่ายยาวแบบ take เดียว นานถึง 37 นาที โดยไม่มีการตัดต่อ เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนเบื้องหลังที่รักในการสร้างภาพยนตร์ซอมบี้กินคน ปรากฏการณ์หนังซ้อนหนัง โหดมันฮาของแดนประดิบที่ได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 100 คะแนนเต็ม เป็นกระแสดังที่สุดในปี 2017 เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่กองถ่ายทำหนังซอมบี้ ซึ่งในฉากนี้พระเอกที่เป็นซอมบี้ต้องเข้ามาทำการกัดนางเอก แต่ทว่าผู้กำกับก็ทำการสั่งคัดซะก่อน เพราะพวกเขาถ่ายทำฉากนี้ซ้ำไปซ้ำมาทั้งหมด 42 เทคแล้ว เนื่องจากนางเอกเธอเล่นไม่ถึงบทบาท แสดงอารมณ์ได้ไม่ดีพอ จึงทำให้ผู้กำกับเขาหัวเสียมาก เดินเข้ามาต่อว่าเธอยกใหญ่ และพูดบอกกับเธอ ว่าการแสดงของเธอนั้นมันเหมือนกับหลอกคนดู นักแสดงมันต้องมี inner มาจากข้างใน เอาซะนางเอกเหวอกันเลยทีเดียว และเท่านั้นยังไม่พอ หลังจากอาละวาดนางเอกเสร็จ เขาก็หันหน้าไปอาละวาดพระเอกต่อ พร้อมกับสั่งพักกอง ให้ยกเลิกแค่นี้ก่อน และในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่นั้น ช่างแต่งหน้าก็พูดบอกกับพระเอกและนางเอก ว่าผู้กำกับคงตั้งใจกับหนังเรื่องนี้มาก อย่าไปถือสาเขาเลยนะ แถมช่างแต่งหน้ายังเล่าให้ทั้งคู่ฟังต่อ ว่าที่พวกเรามาถ่ายทำกันอยู่ที่นี่ มันเป็นตำนานเรื่องเล่า ซึ่งโรงงานร้างแห่งนี้ มันเป็นโรงงานกรองน้ำซึ่งกองทัพญี่ปุ่น เคยใช้ที่นี่มาทำการทดลองบางอย่างกับมนุษย์ทำให้คนตายสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง และทันใดนั้นมันก็มีเสียงดังจากประตูดังปั้งทำให้ทั้งคู่ที่ได้ยินเรื่องเล่าของช่างแต่งหน้า บวกกับเสียงดังจากประตู จึงทำให้ทั้งคู่ยิ่งหลอนไปมากกว่าเก่า พระเอกจึงเปลี่ยนเรื่องคุย พูดถามกับช่างแต่งหน้า ว่าคุณมีงานอดิเรกบ้างไหม ช่างแต่งหน้าเธอจึงตอบกลับไป ว่างานอดิเรกของฉันก็คือวิชาป้องกันตัว และเธอก็สอนการป้องกันตัวกับทุกคนได้ดู จนทำให้ทุกคนอึ้งกับความสามารถของเธอ และในขณะนั้นเอง ขณะที่หนุ่มแว่นคนในกองถ่ายกำลังจุดบุหรี่ มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จู่ๆซอมบี้มันก็โผล่เข้ามาที่ด้านหลังของเขา และทันใดนั้น มันก็พ่นน้ำบางอย่างใส่ที่หน้าของเขา พร้อมกับกัดเขาเข้าไปที่คอ เท่านั้นยังไม่พอมันกัดจนแขนหนุ่มแว่นคนนั้นขาดกระเด็นเข้ามาที่ด้านในจนทำให้พระเอกนางเอกและช่างแต่งหน้ากลัวจนหนีกระเจิงในขณะที่ทุกคนกำลังเดินเข้าไปดูว่านี่มันใช่แขนปลอมที่เอาไว้ใช้แสดงหรือเปล่าและทันใดนั้นเองหนุ่มแว่นที่โดนกัดเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับล้มลงใส่ที่พระเอกและตอนนี้ซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกเขาก็มาร่วมวงด้วยในขณะที่ทั้ง3คนกำลังวิ่งหนีซอมบี้ผู้กำกับก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนางเอกเอาไว้เขาทำการถ่ายหนังต่อเพราะเขาคิดว่านี่แหละคือเลียวที่สุดเพราะสีหน้าของนางเอกนั้นเธอกลัวจริงๆเหมือนตอนนี้ผู้กำกับจะเครียดจนเขาเสียสติไปแล้วเขาเดินตามถ่ายนางเอกแบบไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังเถียงกันอยู่นั้นจู่ๆหนุ่มโล้นคนถือไมค์ก็พยายามจะออกไปที่ด้านนอกจึงทำให้เขากับผู้กำกับมีปากเสียงกันทางด้านช่างแต่งหน้ากับพระเอกพวกเขาทั้งคู่ก็พยายามเตือนว่าพวกซอมบี้อยู่ที่ด้านนอกนะแต่ในที่สุดหนุ่มโล้นเขาก็ตัดสินใจหนีออกไปจากที่โรงงานนี้ได้สำเร็จแต่สุดท้ายหนุ่มโล้นเขาก็ไม่รอดถูกกัดจนกลายเป็นซอมบี้ในที่สุดและด้วยความบ้าคลั่งของผู้กำกับเขาต้องการเก็บภาพหนังของเขาต่อเขาจึงตัดสินใจไปจับหนุ่มโล้นซอมบี้กลับเข้ามาที่ด้านในของโรงงานและมันก็วิ่งไล่งับทุกคนโดยมีผู้กำกับคอยตามเก็บภาพเอาไว้และนั่นจึงทำให้ช่างแต่งหน้าเธอตัดสินใจใช้ขวานที่อยู่ที่มือฟันคอซอมบี้จนขาดและตายในที่สุดจึงทำให้ผู้กำกับชอบใจใหญ่ที่สามารถเก็บภาพพร้อมกับสีหน้าบ้าคลั่งของทุกคนเอาไว้ได้หมดและหลังจากนั้นทุกคนก็ตัดสินใจที่จะขับรถหนีออกไปจากที่นี่แต่ทว่ากุญแจรถดันอยู่ที่ซอมบี้หนุ่มแว่นที่มันยังตามไล่กัดพวกเขาอยู่นางเอกจึงตัดสินใจวิ่งหนีเข้าไปที่ด้านในป่าแต่ซอมบี้แว่นมันก็ยังคงตามไล่ล่าเขาแบบไม่ลดละเธอจึงตัดสินใจขึ้นบันไดหนีขึ้นไปที่ด้านบนของตึกทางด้านผู้กำกับเขาก็ยังคงคอยถ่ายเธอแบบไม่กลัวพวกซอมบี้แต่อย่างใดทางด้านช่างแต่งหน้าที่เธอนั้นกลายเป็นซอมบี้แล้วพวกเขาก็ขึ้นมาที่ด้านบนตึกนี้ด้วยจึงทำให้พระเอกต้องตัดสินใจใช้ขวานฟันซอมบี้ช่างแต่งหน้าหลังจากนั้นนางเอกก็ตัดสินใจที่จะกลับไปช่วยพระเอกบนดาดฟ้าอีกครั้งแต่ทว่าตอนนี้พระเอกเขาก็กลายเป็นซอมบี้ไปเรียบร้อยแล้วและนี่แหละคือฉากที่ผู้กำกับต้องการเพราะสีหน้าของนางเอกนั้นเธอกลัวจริงๆในขณะที่ซอมบี้พระเอกกำลังจะเข้าไปกัดเธอจู่ๆมันก็หยุดชะงักมันทำแบบนี้อยู่ 2-3 รอบจนในที่สุดเธอต้องตัดสินใจใช้ขวานข่าเขาและหลังจากนั้นด้วยที่ว่านางเอกกำลังเลือดขึ้นหน้าเธอจึงใช้ขวานในมือของเธอฟันไปที่ผู้กำกับสุดเพี้ยนจนเขาตายในที่สุดจึงทำให้ตอนนี้เหลือแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ซอมบี้สยองในโรงงานร้างแห่งนี้และเรื่องราวของหนังซอมบี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแต่เดี๋ยวก่อนหนังยังไม่จบนะครับนี่มันเพิ่งจะเริ่มต้นเรื่องเท่านั้นเองก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าหนังซอมบี้ที่แอดเพิ่งสปอยไปเมื่อกี้นี้มันเป็นแค่เรื่องราวในส่วนของฉาก long take 37 นาทีแรกของหนังเท่านั้นซึ่งการสปอยต่อไปมันจะเป็นไฮไลท์สำคัญของหนังเรื่องนี้กันเลยก็ว่าได้ มาลุยกันต่อ เริ่มกันเรื่องที่1เดือนก่อนหน้านี้ ผู้กำกับที่ชื่อว่าทาคายุกิ ฮิกุราชิ เขาก็ได้รับการทาบทามจากสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งให้เขานั้นถ่ายทำหนังเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้ไล่กัดคน ซึ่งพวกเขาก็ได้เล่ารายละเอียดสิ่งที่เขาต้องการให้กับทาคายุกิฟัง ว่ามันเป็นหนังต่อสู้กับซอมบี้เพื่อหนีเอาชีวิตรอด เพื่อความต้องการสร้างกระแส พวกเขาจึงเสนอไอเดียอยากได้เป็นแบบหนังซ้อนหนัง เท่านั้นยังไม่พอหนังซอมบี้ที่เขาอยากให้ทาคายุกิทำนั้นต้องออกอากาศสด มีความยาวประมาณ 30 นาที และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียกเรตติ้งคนดู คือการถ่ายทำหนังแบบ take เดียว ถ่ายด้วยกล้องตัวเดียวแบบไม่มีสั่ง cut พอทาคายุกิได้ยินแบบนั้น เขาถึงกับขำหัวเราะไม่ยอมหยุด เพราะเขาคิดว่าไอเดียที่นำเสนอมานั้นมันเป็นแค่มุกใช่ไหม แต่ที่ไหนได้พวกเขากลับเอาจริง ตัดภาพมาที่ครอบครัวของฮิกุราชิ ในขณะที่ฮารุมิกำลังนั่งดูรายการทีวีเกี่ยวกับศิลปะการป้องกันตัวอยู่นั้น จู่ๆทาคายุกิก็พูดบอกกับภรรยาของเขาว่าผมเพิ่งรับงานหนังซอมบี้มาใหม่ ซึ่งทั้งคู่ก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อของเธอคือมาโอะซึ่งลูกสาวของเขานั้น เธอเป็นทีมงานในกองถ่ายเช่นเดียวกัน แต่มาโอะเธอไม่ได้ทำงานที่เดียวกับกองถ่ายของพ่อของเธอ จึงทำให้ทาคายุกิอยากรู้ว่าลูกสาวของเขานั้น เธอทำงานเป็นยังไงบ้าง เขาจึงตัดสินใจแอบตามเธอไปที่ทำงาน เนื่องจากมาโอะเธอค่อนข้างเนียบ และอยากให้การถ่ายทำหนังมันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด จึงทำให้เธอนั้นชอบมีปัญหาในกองถ่ายอยู่ตลอด แล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกัน เธอพูดถามกับเด็กสาวว่าเธอห้ามใช้น้ำตาเทียมนะ เธอต้องแสดงอารมณ์มาจากด้านใน ให้เธอคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เธอผิดหวังก็ได้ และนั่นจึงทำให้เธอทะเลาะกับแม่ของเด็กสาวคนนั้น และเท่านั้นยังไม่พอ เธอยังมีปากเสียงกับผู้กำกับในกองถ่ายอีกด้วย ทาคายุกิเขาก็มาเห็นพอดี จึงรีบเข้าไปขอโทษและเคลียร์เรื่องนี้ให้ และก็มาถึงวันที่คัดเลือกตัวนักแสดง สาวที่รับบทนางเอกก็คือไอกะ มัตสึโมโตะ ทางด้านพระเอกสุดติดก็คือคาซุอากิคามิยะ ฝ่ายกำกับศิลป์ฮิโรชิ ยามานุจิ ตากล้องขี้เมา นามาบุ โอโซดะ และคนถือไมค์บูมแมนกระเพาะคราก ชุนสุเกะ ยามาโกเอะ และหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มทำการทดสอบบทที่ตัวเองได้รับอย่างตั้งใจ แต่ทว่านักแสดงในกองนี้ต่างก็เรื่องเยอะและก็เรื่องมากกันอยู่พอสมควร นางเอกก็เล่นบทโดนอ้วกไม่ได้ พระเอกก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับบทเยอะเกินไป แถมชุนสุเกะ บูมแมนเขาก็ยังเรื่องเยอะกินน้ำขวดธรรมดาไม่ได้อีก ต้องกินน้ำแร่เท่านั้น และไหนจะมีหญิงสาวที่เธอนั้นเอาลูกมาเลี้ยงในกองถ่ายอีก จึงทำให้ผู้กำกับอย่างทาคายุกิปวดหัวมากไปยิ่งกว่าเก่า และหลังจากนั้นทุกคนก็รับบทหนังเรื่องนี้ไปคนละเล่ม ทาคายุกิก็บลีฟบทและฉากให้นักแสดงทุกคนฟัง พร้อมกับทำการซักซ้อมทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการถ่ายแบบ long take ทางด้านฮารุมิ เนื่องจากเธอก็เคยเป็นนักแสดงเก่ามาก่อน เธอจึงชอบอ่านบทฮารุมิจึงหยิบบทของหนังซอมบี้ของสามีของเธอขึ้นมาอ่านด้วยความตั้งใจ แถมฮารุมิยังพูดบอกกับมาโอะลูกสาวของเธออีกด้วยว่าลูกรู้ไหมพระเอกที่มาเล่นหนังให้กับพ่อเป็นนักแสดงชายที่หนูชอบด้วยนะ จึงทำให้มาโอะเธอรู้สึกตื่นเต้นมาก พร้อมกับหยิบบทหนังนี้ขึ้นมาอ่านเช่นเดียวกัน และในที่สุดก็มาถึงวันถ่ายทำจริง ทีมงานกองถ่ายทำหนัง One Cut of the Dead ทุกคนก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่สถานที่จริง ตรวจดูความเรียบร้อย ก่อนที่จะทำการถ่ายทำจริง เพราะการถ่ายทางหนังซอมบี้ของเขาในครั้งนี้ มันจะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศสด โดยใช้กล้องตัวเดียวถ่ายตั้งแต่ต้นยันจบ ซึ่งพวกเขาจะไม่สามารถผิดพลาดได้เลย และทางด้านฮารุมิกับมาโอะพวกเธอทั้งคู่ก็ขอมาสังเกตการณ์ในกองถ่ายของทายุกิด้วย มาโอะที่เธอนั้นแอบเป็นโอตะของคาซุอากิ เธอก็แอบปลื้มมองเขาอยู่ห่างๆ และก่อนที่จะเริ่มผู้กำกับก็เรียกทุกคนมา brief งานอีกครั้ง ก่อนที่ทำการถ่ายทำแต่ในขณะที่ชุนสุเกะบูมแมนกำลังนั่งฟัง brief งานอยู่เพลินๆอยู่นั้น เขาก็ดันไปหยิบขวดน้ำของคนอื่นมาดื่ม เนื่องจากเขานั้นแพ้น้ำก๊อก จึงทำให้ท้องไส้ของเขาเริ่มปั่นป่วน และเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีข่าวร้ายอีกหนึ่งเรื่อง นักแสดงอีก2คนที่รับบทเป็นผู้กำกับกับช่างแต่งหน้าสาว ดันเกิดอุบัติเหตุ จึงไม่สามารถเดินทางมาร่วมแสดงได้ทัน และนี่มันก็ใกล้เวลาออกอากาศสดแล้วด้วย จึงทำให้พวกเขาไม่สามารถหานักแสดงมาแสดงแทนได้ทาคายุกิจึงต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านี้ โดยเขาจะรับบทแสดงเป็นผู้กำกับในหนังเรื่องนี้เอง และก็ให้เมียของเขาเล่นเป็นช่างแต่งหน้าสาว เนื่องจากเขาทั้งคู่ก่อนรู้รายละเอียดเกี่ยวกับบทหนังเรื่องนี้ดีที่สุด แถมฮารุมิเธอก็ยังเคยเป็นนักแสดงเก่าอีกด้วย และการถ่ายทำหนังก็เริ่มขึ้น และก็มาถึงคิวที่ทาคายุกิออกโรงเล่นบ้างแล้ว ในฉากที่เขานั้นต้องเข้าไปทำการสั่งคัด พร้อมกับต่อว่านางเอกว่าเล่นไม่สมบทบาททาคายุกิโดยความเป็นผู้กำกับ เขาก็ inner มาเต็ม พูดต่อว่านางเอกจนน้ำตาไหลจริง โดยไม่ต้องใช้น้ำตาเทียม และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังหันไปตบหน้าพระเอกจนคนในกองถ่ายตะลึง เพราะนี่มันไม่ได้อยู่ในบท ซึ่งทาคายุกิเขาน่าจะอึดอัดกับนักแสดงพวกนี้ จึงทำให้เขาต้องหาที่ระบายทางด้านโอซดะตากล้องที่รับบทเป็นซอมบี้เขาก็อาศัยช่วงจังหวะที่ทุกคนกำลังถ่ายทำนี้ แอบไปกริปสาเก จนตอนนี้เขาเดินตัวเซเข้ามาที่ข้างในกองถ่าย จึงทำให้ช่างแต่งหน้าในกอง ต้องรีบจับเขามาแบบเมาๆจับมา make up หน้าเป็นซอมบี้รอคิวถ่ายฉากต่อไป แต่ทว่าพอเธอแต่งหน้าให้เสร็จโอซดะเขาก็ดันมาแอบเมาหลับอยู่ที่ข้างต้นไม้ด้านนอก ทาคายุกิจึงต้องไปหิ้วแขนของเขาให้เข้าไปที่กองถ่ายด้วยตัวของเขาเอง และในจังหวะนั้น พวกเขาทั้งคู่ก็ดันล้มไปโดนประตูเหล็กข้างๆกับสถานที่ที่นักแสดงกำลังถ่ายทำหนังอยู่ ซึ่งนี่แหละคือเสียงดังจากประตูที่มันไม่ได้อยู่ในบทในฉากหนังตอนแรก ในขณะที่ฮารุมิกำลังเล่าเกี่ยวกับประวัติของสถานที่ให้กับพระเอกและนางเอกฟัง เสียงเอฟเฟกต์ประตูดังที่เกิดขึ้นนั้น มันก็เกิดจากความไม่ตั้งใจของทาคายุกิ กับโอซาดะนั่นเอง และเท่านั้นยังไม่พอทาคายุกิยังส่งซิกให้กับคนในกองชูป้าย บอกกับนักแสดงทั้ง3คนให้แสดงด้นสดรอไปเรื่อยๆก่อน เนื่องจากโอโซดะเขายังเมาไม่ได้สติ และฮารุมิเธอก็เอาสิ่งที่เธอชอบในชีวิตประจำวันจากการนั่งดูรายการทีวีเกี่ยวกับศิลปะการป้องกันตัวมาสอนทุกคนในฉากนี้ซะเลย เท่านั้นยังไม่พอทาคายุกิยังต้องจับประคองตัวให้กับโอโซดะซึ่งเขายังเมาแออยู่ เขาจับไปถ่ายฉากซอมบี้กัดคอนี้จนได้สำเร็จ แต่ทว่าด้วยความเมาของโอโซดะจึงทำให้เขานั้นอ้วกพุ่งจริงใส่หน้าของฮิโรชิแบบไม่มีสคริปต์แต่อย่างใด พอถ่ายทำฉากนี้เสร็จทาคายุกิเขาก็ต้องจับโอโซดะคอยบังคับร่างของเขาให้แสดงเป็นซอมบี้จนกว่าจะจบคิวถ่ายของเขา และในฉากที่หนุ่มโล้นคนถือไมค์ที่เขานั้นพยายามจะออกไปที่ด้านนอก จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอยู่ในบทที่เขาอยากจะออกไปที่ด้านนอกนั้น มันก็เป็นเพราะว่าเขาดันกินน้ำเปล่าที่ไม่ใช่น้ำแร่เข้าไป จึงทำให้ท้องไส้ของเขานั้นเริ่มปั่นป่วน เขาจึงพยายามที่จะไปอึที่ด้านนอก ซึ่งตอนนี้โปรดิวเซอร์และทุกคนที่คอยกำกับคิวถ่ายอยู่ที่มอนิเตอร์นั้น ทุกคนต่างรู้แล้วว่าพวกเขากำลังเล่นด้นสด เล่นไหลกันไปเรื่อย แต่การไหลไปเรื่อยของพวกเขานั้น แม้แต่ผู้บริหารที่กำลังนั่งดูอยู่ที่ห้องส่งนั้น พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่านักแสดงของพวกเขานั้นกำลังเล่นนอกบทอยู่ เนื่องจากชุนสุเกะมีคิวถ่ายในฉากต่อไป ทุกคนจึงต้องรีบจับตัวเขาเอาไว้ และในขณะที่เขากำลังนั่งอึเนื่องจากพวกเขาไม่มีเวลาแล้ว ทาคายุกิจึงสั่งให้ช่างแต่งหน้าทำการแต่งหน้าให้กับเขา ในขณะที่เขากำลังนั่งอึอยู่ แหมทำไปได้ เนื่องจากตอนนี้ทาคายุกิที่รับบทเป็นผู้กำกับ ไหนจะต้องมาแสดง ไหนจะต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอีก จึงทำให้มาโอะลูกสาวของเขาต้องตัดสินใจมาช่วยพ่อดูบท พร้อมกับช่วยเป็นผู้กำกับจำเป็นในครั้งนี้ และในจังหวะคิวที่ต้องวิ่งออกไปถ่ายที่ด้านนอกกลางป่าตากล้องหลักที่เขานั้นคอยเดินถือกล้องถ่าย ดันปวดหลังขึ้นมาซะอีก เขาจึงวางกล้องเอาไว้กับพื้น ช็อตนี้ยิ่งทำให้พวกโปรดิวเซอร์งงขึ้นมากไปกว่าเก่า เนื่องจากว่ามุมกล้องนิ่งเป็นเวลานานเกิน 10 วินาทีทำให้ภาพหลุดเฟรมไป ผู้ช่วยตากล้อง เธอจึงตัดสินใจหยิบกล้องขึ้นมาตามถ่ายนางเอกและซอมบี้ต่อ แถมผู้ช่วยตากล้องวัยรุ่นคนนี้ เธอยังใช้เทคนิคพิเศษเฉพาะตัวในการถ่ายทำใช้มือ zoom in zoom out ภาพ จนทำให้ทุกคนที่อยู่หน้าจอมอนิเตอร์ต่างตกใจ เพราะนี่ก็ไม่มีในสคริปต์ และเนื่องจากอีแม่ฮารุมิพอรับเล่นบทนี้ เธอก็เริ่มอินกับบทจนลืมตัวฮารุมิจึงเดินเข้าไปตบหน้าพระเอก โทษฐานที่เรื่องมาก ไอ้โน่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ มาโอะจึงเล่าให้กับโปรดิวเซอร์ฟัง ว่าเพราะแม่เป็นแบบนี้นี่แหละ แม่ถึงได้เลิกเป็นนักแสดง เพราะเมื่อไหร่ที่แม่อินกับบท แม่ก็จะน็อตหลุดแบบนี้พอรู้แบบนี้จึงทำให้ทุกคนในกองต่างเริ่มกลัวฮารุมิตอนนี้เธอเดินไปถีบคนในกองมั่วซั่วไปหมดไม่เว้นแต่กระทั่งสามีของตัวเองจึงทำให้ทาคายุกิเขาต้องคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านี้อีกแล้วและสั่งให้ผู้ช่วยตากล้องหันไปถ่ายนางเอกแทนและทุกคนก็มาช่วยกันจับตัวฮารุมิเอาไว้แต่ด้วยความซวยพวกเขาดันทำเครนยกกล้องที่จะถ่ายภาพมุมสูงในฉากจบทำร่วงจนตกลงไปพังจึงทำให้ทาคายุกิเขาต้องรีบไปคุยกับโปรดิวเซอร์ว่าจะเอายังไงกันต่อดีมาโอะเธอจึงเสนอไอเดียกับทุกคนว่าหนูมีวิธีและมาโอะก็ให้ทุกคนที่ไม่ได้เข้าร่วมแสดงในฉากเข้าไปช่วยกันที่จุดถ่ายฉากจบพร้อมกับต่อตัวกันให้ได้สูงที่สุดเพื่อทว่าจะได้สามารถยืนถือกล้องถ่ายภาพจากมุมสูงได้แต่ทว่าการต่อตัวขึ้นไปนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจึงทำให้ก่อนที่จะถึงฉากจบทาคายุกิต้องสั่งให้พระเอกในขณะที่เล่นฉากที่กำลังจะเข้ากัดคอนางเอกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเล่นดึงรอกับคนที่กำลังต่อตัวทำเป็นเครนกล้องจึงทำให้ภาพในหนังนั้นออกมาเป็นอย่างในตอนแรกที่พวกเราเห็นและถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าเวลาฉากเลือดพุ่งเขาทำกันยังไงก็ต้องดูฉากนี้ในขณะที่นางเอกกำลังใช้ขวานฟันไปที่ผู้กำกับนั้นจังหวะที่เธอเงยหน้าก็จะมีคนในกองถ่ายใช้สายยางเป่าปากพ่นเลือดใส่เธอจนเลอะเต็มหน้าไปหมดและก็มาถึงฉากจบหลังจากที่ทุกคนตายหมดแล้วนางเอกเธอก็ต้องเดินไปถึงที่จุดสุดท้ายและคนที่เหลือก็มาช่วยกันคุกเข่าช่วยกันต่อตัวและทางด้านทาคายุกิเขาก็ให้ลูกสาวถือกล้องขี่คอเขาถ่ายในฉากจบนี้ด้วยและในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำได้สำเร็จถึงในฉากนี้มันจะแกว่งๆสั่นๆสักหน่อยแต่มันก็ดูเรียวดีและในที่สุดเสียงสั่งคัดจากผู้กำกับก็ดังขึ้นทุกคนต่างดีใจที่การถ่ายทำแบบลองเทคนี้เสร็จสิ้นลงเพราะการถ่ายหนังที่มีความยาวมากกว่า30นาทีแบบไม่มีการสั่งคัดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันมักจะมีปัญหาที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอแต่ทว่าพวกเขาทุกคนในกองถ่าย One Cut of the Dead ก็ร่วมด้วยช่วยกันถ่ายทำหนังซอมบี้เรื่องนี้จนสำเร็จหนังเรื่องนี้ทำออกมาตลกมากโดยเฉพาะมุกเสียดสีวงการบันเทิงทั้งนักแสดงที่เรื่องมากไม่ยอมให้ตัวเนื้อเลอะเทอะนักแสดงสุดติดเดาใจยากนักแสดงไร้ความรับผิดชอบทั้งเมาเหล้าตอนถ่ายไปจนถึงกระทั่งเทงานตัวเองแบบหน้าตาเฉยซึ่งหนังเอาปัญหาต่างๆในกองมานำเสนอเป็นมุกตลกให้เข้าใจง่ายๆยิ่งถ้าใครเรียนฟิล์มมาก็น่าจะ get มุกในหนังเรื่องนี้แบบ 100% และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 7.7 คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 100 คะแนนเต็มถ้าเพื่อนๆชอบหนังแนวนี้และอยากแอดทำหนังเรื่องไหน ก็คอมเมนต์มาแนะนำที่ใต้คลิปได้ ถ้าการสปอยมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใดไป ก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ